สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ พิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบูรเกม เจ้าภาพจันทบุรีจัดชุดการแสดงสร้างความประทับใจมิตรภาพยั่งยืนนิรันดร์ และได้มีการส่งมอบธงการแข่งขันให้กับจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเจ้าภาพค่ะ เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีได้จัดให้มีพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบูรเกม ในพิธีปิดการแข่งขัน จังหวัดจันทบุรีเจ้าภาพ ได้จัดโชว์ชุดการแสดงสร้างความประทับใจ มอบแก่นักกีฬาผู้ติดตามและประชาชน ให้ตราตรึงและกลับมาเยือนเมืองจันทร์อย่างสม่ำเสมอ โดยการแสดงช่วงแรกเป็นการแสดงของวงโยธวาทิต Marching Band ของโรงเรียนเบญจมานุสรณ์และโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูล การแปลอักษรต้อนรับ แสดงความยินดีส่งมิตรไมตรีแก่นักกีฬาจากโรงเรียนคิชกูฏวิทยาคม จากนั้นนายมนตรีชัยพันธ์รองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้กล่าววัตถุประสงค์การจัดงานที่ได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีและนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำคณะกรรมการจัดงานกล่าวให้การต้อนรับและสรุปผลการแข่งขันในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนครั้งที่ สามสิบเอ็ด จันทบูรเกม โดยมีนายขจรวีระไกรปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธี โดยพิธีปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเอ็ด มีชุดการแสดงพิธีปิดประกอบด้วยชุดรวมพลังสามัคคีเยาวชนคนสร้างโลก ต่อด้วยการแสดงสารวันสารเวลาจากสายใยสู่สายสัมพันธ์ และการส่งมอบธงการแข่งขันแก่จังหวัดสุพรรณบุรี ที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งที่ สามสิบสอง สุพรรณบุรีเกม โดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มีการส่งมอบธงการแข่งขันให้กับว่าที่ร้อยตรีสุพีพัฒน์จองพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากนั้นจะเป็นชุดการแสดงจากไฟสู่ใจสู่มิตรภาพนิจนิรันดร์และการแสดงอำลาชุดสุดท้ายที่สื่อความหมายส่งมอบความประทับใจมิรู้ลืมแก่นักกีฬาประชาชนที่เข้ามาเยือนจังหวัดจันทบุรีด้วยชุดระยิบใจระยับจันทร์มิตรภาพนิรันดร์โดยมีกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ผสมผสานความงามของอัญมณีเริ่มส่งทัพนักกีฬากลับบ้านอย่างสวัสดิภาพผ่านทุ่งแสงหิ่งห้อยดุจแสงเรืองรองสว่างไสวของพลังเยาวชนก่อเกิดแห่งสายใหญ่มิตรภาพที่ยั่งยืน โดยการแสดงใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงมีนักแสดงเป็นเด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดจันทบุรีรวมกว่า สองพัน คน ส่วนผลการแข่งขันจันทบูรเกมกรุงเทพมหานครครองแชมป์เจ้าเหรียญทองด้วยสถิติ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง แปดสิบเจ็ด เหรียญเงิน แปดสิบหก เหรียญทองแดงรวม สองร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ อันดับที่สอง จังหวัดนครราชสีมา สี่สิบห้า เหรียญทอง สามสิบสาม เหรียญเงิน สามสิบหก เหรียญทองแดง อันดับที่สาม จังหวัดสุพรรณบุรี สี่สิบสี่ เหรียญทอง สามสิบแปด เหรียญเงิน สี่สิบแปด เหรียญทองแดง อันดับที่สี่ จังหวัดชลบุรี สี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สามสิบเอ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบแปด เหรียญทองแดง และอันดับที่ ห้า จังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน สามสิบหก เหรียญทองแดง ส่วนจังหวัดจันทบุรีเจ้าภาพติดอันดับที่ เก้า ได้ สิบเก้า เหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบแปด เหรียญทองแดงค่ะ